ผู้ชมเข้าสู่รายการฟินช็อปปิ้งค่ะรายการที่คนอยากสวยอยากรวยแล้วก็อยากสุขภาพดีต้องดูไม่ดูไม่ได้นะคะกับนัทเอวิตราศิรศาสตร์นั่นเองนะคะเรื่องของความสวยค่ะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนนะคะใฝ่ฝันถึงแล้วก็ปรารถนากันมากที่สุดเลยนะคะแต่เชื่อไหมคะว่าความสวยเนี่ยมันมาควบคู่กันกับเรื่องของสุขภาพด้วยถ้าเกิดว่าเรามม่นอกมั่นใจว่าเราสวยฮะ,ะจิตใจเราเบิกบานมันก็จะส่งประกายเปล่งประกายออกมาจากภายนอกนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสภาพจิตใจก็จะดีตามไปด้วววยยยคามสก็จะิ่ง เพิ่มผูนชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะหลายคนมีปัญหาในเรื่องความสวยต่างกันค่ะบางคนก็มีปัญหาในเรื่องผิวพรรณบ้างอยากขาวอยากผ่องบางคนก็อยากดูอ่อนวัยอยากดูเยาววัยอยากดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงบ้างนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะขอบอกเลยว่าเธอเป็นดาราที่สาวสวยเซ็กซี่น่ารักตลอดกาลนะสมัยเป็นวัยรุ่นที่เริ่มโด่งดังขึ้นมายังไงตอนนั้นใสย,ยังไงตอนนี้ก็ยังใสอย,ย่งงางนั้นเลยค่ะนั่นคือคุณบอลลูนพินสุดาตันไพรร้อน่นเด็ไปพบเธอกันเลยค่ะสวัสดีค่ะนี่ ตัวจริงน่ารักจริงอะไรจริงเลยนะก็ต้องบอกว่าจํากันได้คือจริงแล้วเนี่ยแนทกับบอลลูนเนี่ยเท่าความว่าเราอายุเท่ากันใช่เลยรุ่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตอนที่เออบอลลูนเข้าวงการมาก่อนแนทเนี่ยตอนนั้นสมัยมัธยมค่ะคือเริ่มถ่ายแบบครั้งแรกจาได้ไหมว่าหนังสืออะไรหนังสือแคสค่ะแนทได้ดูด้วยนะพอดีตอพอดีว่าหนุ่มๆลงในข้างๆแนทเนี่ยเขาจะกรี๊ดกราดมากว่าบอลลูนบอลลูนน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นก็ใส่จริงๆขาสั้นถ่ายแบบด้วยสิบกว่าปีมาแล้วสิบออกว่าเธ คงใสอยู่ไม่น่าเชื่อนะว่าเวลาผ่านไปผิวพรรณยังดูดีอยู่เลยมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลผิวบ้างเพราะว่าเรามีตัวช่วยดีนะคะนอกจากการออกกําลังกายแล้วแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คือนอนให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตัวช่วยดีนั่นเองค่ะตัวช่วยดีตัวนี้เลยค่ะซันคารัสกาค่ะซันคารัสกานั่นเองก็คือเป็นเป็นคอลลาเจน ใช่แล้วค่ะใช่แล้วมันหลับประทานง่ายด้วยค่ะก็คือผสมน้ําชงก็ทานได้เลยใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะมันก็ทําให้ผิวพรรณเราดูแบบขาวใสนะคะแล้วก็ที่สําคัญเป็นธรรมชาติด้วยค่ะก็คือแบบไม่ได้ขาวใสเวอร์แบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยแ่ไม่ได้ขาวคนเป็นโรคใช่มันก็คือเป็นแบบขาวเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของอสเซอโรล่าเชอร์รีด้วยโอ้โหจริงๆนะแหมขนาดบอลลูนมาพูดชมซะขนาดนี้แล้วแสววผลิ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ๆเลยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะเราไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซันคลัสก้าพร้อมๆกันค่ะทะเลสาบลาสกาแหล่งกําเนิดมารีนคอลลาเจนบริสุทธิ์ที่วันนี้ถูกบรรจุไวไ้ในซันคลัสก้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนคิวเทนออเซโรล่าเชอร์รี่สกัด plus และเพราะผลิตจากปลาทะเลในมหาสมุทรอาสกาที่มีความบริสุทธิ์ปลอดภัยร้อยเปอร์เซนต์จึงทำให้เห็นผลได้ใน7วัน เมื่อดื่มซันคอลัสก้าเป็นประจำจะช่วยให้คุณสวยเปล่งปลั่งเป็นประกายผิวผ่านมีออร่ารู้สึกได้ถึงผิวเนียนกระชับไร้ร่องลึกและยืดหยุ่นในหนึ่งสัปดาห์วิตามิน A และอ e ีจะเข้าไปช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระรวมถึงขจัดสารพิษตกค้างในชั้นผิวหนังทำให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื่นลดริ้วรอยบนใบหน้าด้วยสุดยอดวิตามินซเข้มขน้นจากสารสกัดออเซโรลาเชอรี่ ที่เมื่อเทียบที่100กรัมพบว่ามีค่าวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง32เท่าไปช่วยเสริมสร้างและดักจับอนุมูลอิสระที่ทำลายคอลลาเจนให้คุณหุ่นดีปราศจากไขมันส่วนเกินด้วยอินูลินสารทดแทนความหวานปลอดแคลอรี่ช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ทำให้ระบบลำไส้เข้าสู่สมดุลและล้างสารพิษออกจากลำไส้ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นผิวพรรณสดใสลดรอยหมองคล้ำ ฝ้ากระบ,บนใบหน้าด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่ยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีดำในผิวหนังและยับยั้งการทำลายคอลลาเจนทำให้ผิวขาวอ่อนไหวมีสุขภาพดีขาวสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยสารแอลกลูตามีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายสร้างสารกลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวขาวเป็นธรรมชาติขาวนานคงทนเสริมด้วยสารโคควเทนขุมพลังความงามที่ช่วยลดการเกิดริ้วรอย ให้ผิวคุณกลับมาสดใสเปล่งปลัง่งซันคอลัสกาแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปเพราะเป็นสูตรผสมผสานรับประทานแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าริ้วรอยบนผิวที่จางลงมีความกระชับชุ่มชื่นนุ่มนวลขาวใสดูอ่อนกว่าไหวในหนึ่งสัปดาห์คุณค่าบริสุทธิ์จากทะเลสาบอลัสกาที่ช่วยให้คุณสวยเปล่งปลัง่งเป็นประกาศถูกบรรจุไว้แล้วใน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคอลัสกาด้วยราคาที่คุณพิสูจน์ได้เพียงกล่องละ790บาทและให้คุณได้มากกว่าด้วยโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4กล่องแถมฟรีอีก1กล่องสิทธิพิเศษนี้เพื่อคุณเท่านั้น และนั่นนะคะคือซันคอลัสก้านะคะเป็นคอลลาเจนที่บอลลูนเรื่องที่จะรับประทานเพื่อผิวพรรณนั่นเองค่ะแค่แล่ะเอ๊แต่ว่าแต่เดิมแล้วเนี่ยนะตอนที่บอลลูนเข้ามาในวงการเนี่ยเราก็จะได้ยินผู้ชายเขาพูดถึงบอลลูนก็ว,ว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้น่ารักจังเลยขาวสวยหมวยเอ็กซ์เซ็กซี่ขาวสวยหมวยเอ <c oughs> ็กซ์เซ็กซี่แสดงว่าจริงก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะก็คือปัญหาเรื่องผิวพรรณมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะอย่างสมมติว่ามีปัญหาก็อย่างเรื่องกระอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างค่ะสมมตติเวลาาไปกแดด หรือออกไปข้างนอกที่แบบโดนแดดเนี้ยแรงนิดนึง กล ạ ก็จะสีเข้มขึ้นอะไรเยงี้ค่ะตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันคือพูดง่ายว่าเราที่รู้สึกว่าบอลลูนใสเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบอลลูนไม่เคยมีสิวนั่นเองค่แต่ว่าต่อให้ไม่มีสิวไม่มีแต่จะมีกละแทนก็เป็นความเครียดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วตอนนี้คือในเรื่องของกระอะไรนี้มันหายไปแล้วว่าหายค่ะใช่ก็คือจากสีเข้มๆเงี้ยค่ะก็จะลดลดน้อยใช่จางลงเยอะเลยค่ะแล้วปกติแล้วเนี่ยรับประทานยังไงอะคะรับประทานก่อนนอนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวคอลลาเจนเนี่ย จะแบบมีประสิทธิภาพสูงแม้ตอนที่สมมติว่าเราหลับอยู่ร่างกายได้พักผ่อนเลยเงี้ยค่ะก็คือทานก่อนนอนค่ะหนึ่งแก้วโอ้จริงๆก็ง่ายเนะคือดื่มก่อนนอนแล้วก็นอนหลับไปเลยใช่แล้วค่ะตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกดีขึ้นใส่ปิ้งคืออาจจะพักผ่อนมาด้วยแล้วประกอบกับก่อนนอนได้ทานอะไรที่ดีๆแบบนี้ตื่นขึ้นมาร่างกายพร้อมสําหรับวันใหม่มากๆค่ะนะก็จะสดชื่นสดใสเป็นอารมณ์ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะเอาละค่ะก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะสาวสวยอย่างบอลลูนยังมา รันตีอย่างนี้จริงๆหลายคนอาจจะงงว่าอุ้ยเป็นเพราะบอลลูนสวยมาต่เกิดหรือเปล่าคือเป็นวัยรุ่นก็สวยมาอยู่แล้วไงมันไม่มันไม่จำเป็นต้องรับประทานหรือเปล่นนานะเอาเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนมันคืออะไรมันจําเป็นขนาดไหนแล้วมันจะทําให้เราสวยขึ้นได้ยังไงเพราะมีวิธีการทาํางานยังไงนะไปพบกับคุณหมอกันเลยค่ะก็ในประเด็นที่ได้ว่ามีการสงสัยกันว่าเอ๊ะันคอรสการ์เน่มันช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้อย่างไรนะครับเพราะว่า คอลลาเจนจริงๆแล้วเนี่ยบางยี่ห้อทำไมกินเหมือนกันแต่ทำไมไม่ได้เกิดความขาวใสเกิดขึ้นจริงๆต้องบอกว่าเคล็ดลับของซันคอลาสกาเนียอยู่ที่ตัวแหล่งของคอลลาเจนที่ามาจากอรลาสกาแล้วก็การผสมผสานร่วมกับสารสกรัดจากธรรมชาติหลายรายการนะครับโดยตัวที่เด่นๆนะครับที่มีผลที่ช่วยเรื่องของความกระจ่างใสโดยตรงคือตัวแรกสุดก็คือตัวออเซอร์ลาเชอรี่นะครับออเซร์าเชอรี่นี่ต้องบอกว่าเป็นผลไม้จากแหล่งอเมซอนนะครับซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซี สูงที่สุดในปัจจุบันเทียบโดยเทียบกับเงินท่าผลส้มนะครับก็เรียกว่าสูงกว่าเกือบ30เท่า นะครับซึ่งตัววิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยแหละครับที่จะช่วยในเรื่องของการทําให้ผิวมีความกระจ่างใสามากขึ้นนอกจากนั้นในสูตรของซังทรอสกายังมีการร่วมการระวังาสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่เรียกว่าเกรสิดเอ็กซ์แคร์กนะครับร่วมกับไพล์บาร์กเอ็กซ์แคกหรือสารสกัดจากเปลือกสนนะครับซึ่งต้องบอกสารสกัดจากธรรมชาติ2รายการนี้นะครับเป็นสารที่เรียกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของสารสนคัญชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโปรแอนโทไซด์ดินนะครับซึ่งสารตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของเรื่องของฝ้าเรื่องของผิววครรัมมเเนนีีีี่่่ยยกกาาท เกิดการเรียกระจากใสายมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นทํางานตัวเรื่องของการสร้างเม็ดสีทําให้เรื่องเม็ดสีที่สีเข้มมีการจางลงนะครับก่ เป็นการทำงานร่วมกันของสารกัจากธรรมชาติ3รายการนะครับทั้ง a c เซอร a าเชอรี่และก็ไพล์บัคแอนแซรร่วมกับตัวกรดซิตริก e นะครับนอกจากนัน้ยังมีตัวที่โดดเด่นตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอะมิโนแอซิดที่ชื่อว่าแอลกู a า i n มีนนะครับซึ่งอะมิโนแอซิดตัวนี้จะต้องบอกว่ามันเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสำคัญในร่างกายที่ชื่อว่าแอลกูซาไทโอนแต่นี้จะเป็นการสร้างจากภายในนะครับซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพที่ทำให้เรียกว่าเกิดความขาวขึ้นจากภายในนะครับก็อย่างที่หลายคนก็รู้จัก Al ione, แอลกูนนการก์ การสร้างขึ้นอย่างเป็นไปตามธรรมชาติขึ้นในร่างกายนะครับก็เรียกว่าเป็นการองประกอบที่มีร่วมกันที่ทําให้ตัวซันคอรัสก้าสามารถช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้นั่นเองนะครับและนี่นะนะคะคือซันคอลัสก้าคือรู้แล้วแหละว่าคอลลาเจนเนี่ยมันสําคัญยังไงมันจําเป็นยังไงมันมีกระบวนการที่ทําให้เราสวยขึ้นได้ยังไงนะแต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยตามท้องตลาดมันก็มีอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายยี่ห้อเลยและอย่างบอรูนเองเนี่ยคงม,มีโอกาสได้รับประทานหลายยี่ห้อแน่นอนค่ะทําไมถึงเลือกอันนี้คะ ที่เลือกอันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนผสมนะคะหลักของเขาเลยก็คือมาจากปลาทะเลน้ําลึกที่阿拉斯าโดยตรงเลยค่ะก็ไม่อันตรายเลยด้วยคือการที่บอกว่ามีใบรับรองเนี่ยมันจําเป็นนะเพราะมันจะทําให้รู้เลยว่าเอ้ยเราไม่ได้ติดต่างเอาว่าของเขาดีแต่ว่านักวิทยาศาสตร์หรือคนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาออกใบรับประกันคุณภาพของปลาแต่ว่าของมันดีไปใช่มีที่มาที่ไปเหมือนจะจีบผู้ชายอะเรายังต้องรู้หัวนอนปลายเท้าเขาเลยถูกไหมอ๋ออันนี้ก็คือแบบมีมาตรา แน่นอนแล้วัตถุดิบดีแน่นอนใช่แล้วค่ะแล้วก็ทานไปแล้วอ่ะรู้สึกรสชาติเป็นยังไงบ้างคะรสชาติเหมือนน้ำสตรอเบอร์รี่นะคะทานง่ายมากอ่ะัต้องราหอมด้วยไมหอมจริงๆเนาะเหมือนน้ำผลไม้เลยอยากจะดื่มหมดแก้วเลิจริงๆอ่ะ แล้วปกตินะคะบรลลูนดื่มตอนไหนคะตอนนอนใช่ตอนก่อนนอน <c oughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเคล็ดลับของสาวสวยคนนี้นะและยิ่งไปกว่านี้ค่ะมีรสชาติอร่อยอันนี้แนทอะรับประกันเพราะว<ช>่าดื่มเองแล้วเมื่อกี哈哈哈้งงดื่มง่ายทานง่ายด้วยค่ะเราอันนี้นะคะก็มีส่วนผสมของแอลกูตามีนด้วย เขาคือช่วยให้ผิวขาวใช่มันก็คือจะเป็นสารก่อเลยคือแบบตัวแรกๆเลยที่ค่บางคนเนี่ยได้ยินว่าเขาอยากผิวขาวมากเขาก็ใช้วิธีไปฉีดกูต้าหรือว่าไปฉีดแบบเข้าเส้นเลือดนะซึ่งหมอบอกว่ามันเป็นวิธีที่ผิดแล้วมันอันตรายนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการดูแลผิวอีกแบบหนึ่งซึ่งทําให้ผิวสวยได้เหมือนกันสวยแบบนี้นี่คือต้นแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ค่ะค่อยใส่ไปเรื่อยๆแต่ว่าจะขาวเร็วขาวช้าขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนนั่นเองใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คื a อเซโรราเชอรี่นั่นเองค่ะ,คะตัวนี้ก็คือจะทำให้ผิวใสด้วยอะไรเงี้ค่ะตัวนี้นี่คือมีเ,าเขาเรียกอะไรนะเหมือนประสิทธิภาพของมันเนี่ยมากกว่าผลส้มอะค่ะถึง32เท่าเลยทีเดียวเดี๋ยวนะกำลังมีคนบอกเหมือนกันนะว่าทานส้มเนี่ยจะทำให้ผิวดีเพราะมีวิตามินนี้เขี้ามาแต่ว่าต้องทานเยอะขนาดถ้าเกิดทาน32ลูกเนี่ย เราไม่อ้วนตายหรอที่ออกมาปฏิบันนะเพราะมันก็มีห<า>นังตาเราไม่อ้วนตายหรอว่าส้มก็ม<ช>ีนังตาลแล้จะให้ทานมันเข็งนในชีวิตจริงมันไม่สามารถทําได้อันนี้ก็เหมือนกับเขาแบบสกัดมาแล้วเอาตัวก<ช>ัวมา เพื่อที่ทําให้เราแบบว่าเหมือนกับได้ทานผลส้มเนี่ยเป็น30กว่าลูกอย่างเง้สาองเท่าเลยที่เดียวสุดยอดมากๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาทานอันนี้แค่แป๊บเดียวเองก็คือก่อนนอนเดียวเองนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ได้แย่นะบงเคยกินบางยี่ห้อไหมที่แบบต้องบีบจมูกไปด้วยอ่ะขนาดนั้นมันแย่านหรือแต่ก่อนในแต่ก่อนเนี่ยเคยแบบอยากจะผิวพรรณดีเขาบอกว่าให้ทานผักเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทานน้าผักแต่ว่า มัน,น <ำ S 1> ไม่ไ <c oughs> กมีอร่อยเนาะ <c oughs> มันไม่อร่อยไ <c oughs> งแต่ว่าอันนี้รสชาติแบบเหมือนน้ำผลไม้ไ <c oughs> ใช่ค่ะ,คะฟังดูแล้วก็ขอบอกเลยนะเรื่องของความสวยเราไม่ได้ที่สําคัญนะเป็นเครื่องดื่มเก๋ๆอะ่ะ <c oughs> สวยด้วย เก๋ด้วยรสชาติอร่อยสีสันก็สีชมพูน่ารักนะคะว่าแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่เขากําลังดูรายการเราอยู่แล้วเขาก็อยากจะผิวพรรณสุขภาพดีดูใสเหมือนบอลลูนทั้งนี้จริงแล้วเราวัยเราเท่ากันเนาะ <laughs> เราเล็กสามแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะทำยังไงคะมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันบ้างใชสำหรับวันนี้เลยนะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะสําหรับซื้อ1กล่องนะคะก็ราคา790บาทใบ่าทมาค่ะก็ะถ้าสมมติว่าซื้อ4ี่กล่องก็จะแถม1กล่องค่ะราคา3า6 0้กิบาทค่ะโอ้โหพูดง่ายๆนะว่าปกติ 90บาทถ้าเราซื้อ4กล่องราคา3,160บาทนะจ่าย4แต่ว่าได้ราคาเท่ากับ5กล่องใช่คือแบบถึงเราซื้อไปหนึ่งเราต้องไปซื้อเพิ่มอยู่แล้วไงค่ะก็ไม่เสียเวลาด้วยนะคะในการโอนเงินการอะไรอย่างนี้หกล่องก็กินได้50วันเดียวใช่ห้าสวันนี้ก็นานนะแล้วปกติอย่างบอลลูเนี่ยกินกินไปนานแค่ไหนถึงเห็นผลคะ ก็เรื่อยๆค่ะยังแบบเออสักกล่องสเริ่มกล่องที่สองอะไรอย่างงี้ก็เริ่มรู้สึกเห็ผนผลชัดเจนว่าปิ้งขึ้นแม้ว่าเราจะพักผ่อนน้อยบ้างก็ตามเนาะ,อะ,ะและนี่ค่ะคือเคล็ดลับของบอลลูนสาวสวยคนนี้นะคะย้ำกันนิดนึงว่าถ้าอยากจะสวยแล้วก็ผิวพรรณสุขภาพดีแล้วก็ดูปิ้ง นะยืดความใสเนี่ยเอาไว้กับตัวเราเองนานๆนะคะ<ๆ>ก็รีบเลยนะคะ1กล่อง790บาทถ้าตอนนี้โปรโมชั่นของเราคือซื้อ4ี่กล่องราคา3 1 6 0บาทต่อวัแถมอีก1กล่องเป็น5กล่องด้วยขอบอกว่าคุ้มค่ากว่าจริงๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสาวสวยเซ็กซี่ร้อนแรงนะคะขาวสวยโมเอ็กคนนี้เซ็กซี่ตลอดกาลแล้วก็ <ขอ S 2> ยังคงดูใสด้วยนะคะขอบคุณมากมากเลยคุณบอลลูนพินสุดาตันไพร้อนนั่นเองสาวสวยที่มาทําให้ทีมงานเราดูช่ำชื่นใจกันตอนนี้มากๆเลยนะคะแต่เสียดายค่ะเวลาของรายการ วันนี้หมดแล้วจริงจร<ช>ิงจริงๆยังเมาส์กันสนุกปากอยู่เลยนสาสงสัยจะต้องไปเมาส์กันต่อรับหลังแล้วนะก็นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงจริงนะคะช่วงของความสวยความงามก็ผ่านเอี่ยงรวดเร็วมากๆแต่ว่ารายการปิ๊งช้อปปิ้งของเราก็จะนําเสนอสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมสม่ําเสมอต่อเนื่องแน่นอนวันนี้น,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 นะคะหมดเวลาแล้วค่ะแนทเอวิตรานะคะแล้วก็สาวสวยคนนี้บอลลูนพินสุดาตันไพราก็ขอลาคุณผู้ชมไปพร,พร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ